ระแนงในที่นี้เนี่ยจะบังตานะครับในส่วนของตัวโต๊ะทานข้าวนะครับที่จะอยู่ด้านหลังตรงระแนงนะครับ ทางขวามือของผมนะครับเป็นชุด built-in ที วีนะครับสำหรับทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว โดยที่ backing ด้านหลังนะครับมีการตกแต่งคิ้วต่างๆไว้ด้วยนะครับพร้อมระแนงนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีการตกแต่งไฟ แอล อี ดี นะครับ สวัสดีครับผมหนุ่ยจาก Motier Decorative จำกัดครับพบกันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับการรีวิวงานตกแต่งภายในของทางบริษัทนะครับผม อี พี นี้ผมอยู่ที่โครงการสราญสิริพระรามสองนะครับต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเรามีการออกแบบในสไตล์ homey ไว้นะครับตอนนี้ลูกค้าทำการจัด prop แล้วจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับไป ครับตอนนี้ผมเข้ามาที่โซนตัวบ้านแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนว่าชั้นหนึ่งค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับผมก่อนเข้าที่โซน living area นะครับเราจะมีโซนโถงทางเข้าไว้อยู่นะครับทางซ้ายมือนะครับเป็นการออกแบบตู้รองเท้าไว้นะครับต้องบอกก่อนว่าเก็บของค่อนข้างเยอะเลยนะข้างบนนะครับก็จะเก็บของอเนกประสงค์ของลูกค้าได้นะครับผมตรงกลางจะวางกุญแจหรือวางอะไรต่างๆได้นะครับตอนนี้ลูกค้าวาง prop ไว้นะครับทางขวามือของผมนะครับก่อนเข้าโซนเนี่ยจะมีระแนงบังตาไว้นะครับระแนงในที่นี้เนี่ยจะบังตานะครับในส่วนของตัวโต๊ะทานข้าวนะครับที่จะอยู่ด้านหลังตรงระแนงนะครับเป็นการบังตาชั่วคราวเพื่อความสวยงามนะครับผมเดี๋ยวตากล้องเข้ามาที่โซน living area ก่อนครับ สองโซนนี้จะเชื่อมกันเลยนะครับระหว่างโซน living area กับโซนโต๊ะทานข้าวนะครับผมทางซ้ายมือจะเป็นโซน living area นะครับทางขวามือนะครับเป็นโซนทานข้าวนะครับเดี๋ยวตามไปดูโซน living area ก่อนครับไป ครับณตอนนี้ผมเข้ามาที่โซน living area นะครับผมต้องบอกก่อนว่าโถงตรงนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมด้านหลังของผมนะครับมีการ built-in ชุดทีวีไว้นะครับทีวีขนาดประมาณ หกสิบห้า นิ้วนะครับผมด้านล่างมีลิ้นชักเก็บของนะครับตามออกแบบดีไซน์ไว้เลยนะครับผมแต่ขออนุญาตไม่เปิดนะครับพอดีลูกค้าเก็บของไว้แล้วนะครับด้านหลังของผมนะครับ backing ตรงนี้นะครับจะเป็นลายไม้นะครับเป็นการซ้อนร่องระแนงตกแต่งไว้นะครับก็มีชั้นวางของต่างๆนะครับมีไฟ แอล อี ดี ตกแต่งด้วยนะครับสำหรับดูทีวีตอนคืนเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ครับ ครับและตอนนี้ครับผมอยู่ที่โซนทานข้าวแล้วนะครับผมทางข้างหน้าของผมนะครับเป็นการจัดวางโต๊ะทานข้าวนะครับของลูกค้าโดยที่เราเป็นคนกำหนดตำแหน่งไว้ให้นะครับผมมีการตกแต่งไฟด้านบนนะครับผมแล้วด้านหลังของผมนะครับก็จะเป็นแพลนที่เล็กๆนะครับผมรวมถึงตู้โชว์ต่างๆของลูกค้านะครับก็มีการโชว์ของสะสมของลูกค้านะครับผมด้านล่างก็สามารถวางเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆได้นะครับเราทำตู้เคาน์เตอร์ไว้นะครับก็จะมีทั้งบานเปิดลิ้นชักต่างๆของลูกค้าตรงนี้ประมาณนี้ครับ ครับตอนนี้ผมเข้ามาที่ห้อง Master Bedroom ของลูกค้าแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าทางบริษัทมีการออกแบบตกแต่งภายในห้องนี้ไว้ด้วยนะครับผมทางขวามือของผมนะครับเป็นชุด built-in ที วี นะครับสำหรับทีวี ห้าสิบห้า นิ้ว โดยที่ backing ด้านหลังนะครับมีการตกแต่งคิ้วต่างๆไว้ด้วยนะครับพร้อมระแนงนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับมีการตกแต่งไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ในส่วนของลิ้นชักด้านล่างด้วยไว้เก็บของนะครับ ทางขวามือของผมนะครับเป็นชั้นวางสำหรับวาง prop ต่างๆของลูกค้า จะโชว์อะไรก็วางตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับจะเป็นผนังหัวเตียงตกแต่งนะครับผมสังเกตว่าเรามีการบุนวมนะครับเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับผม แล้วก็มีการตกแต่งไฟ แอล อี ดี นะครับ อ่าไว้เข้าห้องน้ำตอนกลางคืนนะครับผม เตียงนะครับลูกค้าเป็นคนจัดหามานะครับค่อนข้างแมทกันเลยนะครับผม ข้างหลังผมตรงนี้นะครับจะเป็นชุด Windows Seat นะครับต้องบอกก่อนว่าโครงสร้างนะครับทางโครงการให้มาอยู่แล้วนะครับเราทำการบุนวมนะครับให้ลูกค้านั่งนะครับลูกค้าก็ซื้อหมอน prop ต่างๆมาตกแต่งนะครับมีหน้าต่างด้วยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก่อนเข้าห้องนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นทางเข้าในส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้านะครับตรงนี้จะเป็น L shape นะครับผมต้องขออนุญาตไม่เปิดนะครับพอดีลูกค้าเขาเก็บของไว้แล้วนะครับถัดมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องแพนมานิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของกระจกเงานะครับสำหรับแต่งตัวต่างๆนะครับ ทางนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแต่ว่าโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยลูกค้าขอ request ว่าจะไม่นั่งนะครับก็จะเป็นยืนนะครับเราเลยออกแบบตัวกระจกสูงไว้นะครับผมพร้อมไฟตกแต่งต่างๆเนาะ อ่าแล้วก็มีที่เก็บนะครับในส่วนของ accessory ของลูกค้านะครับประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของวันนี้นะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนสนใจในงานออกแบบตกแต่งภายในนะครับสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage นะครับรวมถึง ไลน์ Official ของทางบริษัทนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ